พามาดูความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจโลกกันก่อนนะคะเพราะว่าประเทศยักษ์ใหญ่ G7 นะคะทางด้านของผู้นำโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเตรียมที่จะเลื่อนการประชุมออกไปก่อนนะคะเพราะมองว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่การตอบโจทย์ในการประชุมในครั้งนี้และเตรียมเชิญ 4 ชาติเข้าร่วมประชุมด้วยนะคะนั่นก็คือรัสเซียออสเตรเลียเกาหลีใต้และอินเดียค่ะ โดยโดนัลด์ทรัมป์นะคะประธานาธิบดีสหรัฐค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวระหว่างอยู่บนเครื่อง Air Force One ซึ่งเป็นเครื่องบินประจำตำแหน่งนะคะว่าเขาจะเลื่อนการประชุมสุดยอดของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก 7 ประเทศหรือ G7 ที่เดิมทีคาดว่าจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ออกไปอย่างน้อยไปประชุมอีกครั้งในเดือนกันยายนค่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็นหลังจากนั้นเนื่องจากเขาคิดว่า G7 ล้าสมัยไปแล้วสำหรับสถานการณ์โลกในปัจจุบันนอกจากนี้ผู้นำสหรัฐยังระบุด้วยนะคะว่าเขาอาจจะเชิญออสเตรเลียรัสเซียเกาหลีใต้และอินเดียเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยอย่างไรก็ตามยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทรัมป์ต้องการขยายประเทศสมาชิกของกลุ่ม G7 อย่างถาวรเลยหรือไม่เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยเสนอหลายครั้งว่ารัสเซียควรเข้าร่วมการประชุมในกลุ่ม G7 และควรอยู่ในกลุ่มด้วยเนื่องจากรัฐบาลของกรุงมอสโกถือเป็นยุทธศาสตร์โลกที่สำคัญโดยประเทศสมาชิกกลุ่ม G7 นะคะตอนนี้ปัจจุบันประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษญี่ปุ่นเยอรมนีอิตาลีและแคนาดาอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการประกาศเลื่อนประชุม G7 ในครั้งนี้เป็นสัญญาณล่าถอยของโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่ก่อนหน้านี้พยายามจัดการประชุมสุดยอดในกรุงวอชิงตันให้ได้เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าสหรัฐกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วโดยล่าสุดค่ะโฆษกของรัฐบาลออสเตรเลียได้ตอบรับคำเชิญแล้วนะคะบอกว่าออสเตรเลียยินดีที่จะได้รับเชิญในการเข้าร่วมประชุมกับกลุ่ม G7 ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อนขณะที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลเกาหลีใต้บอกว่าได้รับรู้แล้วและจะหารือเรื่องนี้กับทางสหรัฐต่อไปด้วยค่ะต้องรอจับตานะคะว่าการประชุมจะเลื่อนไปมากน้อยแค่ไหนจะเดือนกันยายนหรือว่าไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่ายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ส่วนใครอยากติดตามรายการแบบสดๆ นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook TNN Live นะคะ หรือว่าตามช่องทางที่คุณผู้ชมสะดวกนะคะ เราขึ้นลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้แล้วค่ะ